ต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัย โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตะมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพพุโต ปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกตะปนาการภูติปฏิคันหาตุ อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจสมาทานศีลแปด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระมจริยาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาวี ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการโภชนาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัศนา มาลาคันทวิเลปนะธารณมันดานะวิภูสนธานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐาน หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจัจฉามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกาย ถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอรัตนาบารมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบสืบกันมา มีหลวงพ่อปานวัดบานโคเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน ทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาบังเกิดปรากฏ ในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวาร ของข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต สามารถกำหนดจิต รู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิต ที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้ว ขอเห็นภาพนั้น ได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใดณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด